เซียวเออร์
ครับ
ชาไข่มุก2แก้วให้แม่นางแก้ว
ได้แล้วครับ
ฝ่ามือสลาลมดึงดาว
ผู้ชายไฟแรง
ปิ้ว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 
ปิ้วปิ้วปิ้วด้วย
แก้วดีของแม่นาง
แม่ไม่อยู่บ้านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วเปื้อนจ้ะ
โอ้ประทับใจ
เรียบร้อย
อยากได้ตุ๊กตาตัวนี้อยากได้ทุกตัวเลย
มืออ่อนแรงแบงไม่พอ มืออ่อนแรงแบงไม่พอกงรอบกาชาพันล้านติ้วติ้วติ้วเอาเกลืออีกแล้วอันนี้ก็เกลืออีกแล้วโอ้ เกลือพันล้านไปเลยนั่นเนี่ย
อาหาร3อย่างครบแล้วครับเป็ดปักกิ่งหูฉลามหมูหันอ่ะกลัวไม่เชื่อ
มึงตลกเหรอ
โทษทีครับพี่
เฮ้ย มึงรู้ไหมว่าที่นี่ถิ่นใคร
โอ้ยระบบช่วยเล็ง
เฮ้ยเก่งจังเลยพระจอมยุทธของฉัน